ครับผม สวัสดีครับ ทอแสงมิวสิคสุรินทร์นะครับ วันนี้มีดอก พี อาร์ นะครับ พันห้าร้อย วัตต์นะครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้ววอยห้านะครับ มีมาหกดอกนะครับ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ใบละ สี่พันสองร้อย บาทรวมส่งนะครับ ใบละ สี่พันสองร้อย บาท สภาพสวยๆทุกดอกเลยนะครับ สภาพสวยๆทุกดอกเดิมๆทุกดอกเลยใหม่ๆทุกดอกเลยนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆใหม่ๆทุกดอกเลย สภาพเหมือนกันทั้งหกดอกนะครับ นี่สวยๆสวยๆเดิมๆทั้งหกดอกเลย อืม ท่านใดหาอยู่ พี อาร์ ยี่สิบเอ็ด นิ้ววอยห้า มีหกดอกนะครับ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง ใบละ สี่พันสองร้อย บาทนะครับ รวมส่งนะครับ ใบละ สี่พันสองร้อย บาทรวมส่ง สภาพก็คือสวยๆใหม่ๆเลยนะครับ สวยๆใหม่ๆเลย ท่านใดหาอยู่นะครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้ววอยห้านะครับ พี อาร์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ท่านใดหาอยู่ก็ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ